ไม่บอกหรอกว่าไปไหนมากเรียนหรอเรียนหรอให้ถ่ายว่าอะไรให้ถ่าย

ให้ไหมให้เชื่อให้พ่อจา๋าไงจร่เหรอขอบคุณค่ะแกเราส่งให้ดูหน่อยนะโอเคค่ะไปเรียบนอนขอบคุณค่ะทำไม,ไมแม่โรรมดาจังเฮู้้จัก <c oughs> ม,มาค่ะไม่บอกหรอกว่าไปไหนมา

เอาเออกมาดูดีๆก่อนใค,อใครซื้อใครซื้อให้ทายพ่อจา๋าเหรอพี่อุ้มเหรอใครใครให้ไหมใครซื้อให้พ่อจา๋าไงใช่เรอะขอบคุณค่ะแกแ่ล้วส่งให้ดูหน่อยนาโอเคค่ะไปเรียบนอน ไม่บอกหรอกว่าไปไหนมากเรียนเเรียนเให้ถ่ายว่าอะไรให้ถ่าย ให้ทายก่อนว่าอะไรไม่ให้ส่งลูกก็ตาเหรอใช่ไหมใช่ไหมเอามาดูสิใช่ไหมใครชื้อที่ไหนอ่ะเอาออกมาดูดีๆก่อนใครซื้อใครซื้อให้ทายพ่อจ้าเหรอพี่อุ้มเหรอใคร ให้ไหมใครจะให้ใหพ่อจา๋าไงใช่หรอขอบคุณพ่อ <c oughs> แกแ่เราส่งให้ดูหน่อยนะโอเคค่ะไปเรียบนอนขอบคุณค่ะไม่บอกหรอกว่าไปไหนมา ให้ถ่ายว่าอะไรให้ถ่ายให้ถ่ายก่อนว่าอะไรไม่ให้ส่องลูกกระต่ายเหรอ <c oughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม,อไหมเอามาดูสิใช่ไหม,อไมไหเอาเออกมาดูดีๆก่อน ใครซื้อให้ถ่ายพ่อจา๋าเหรอพี่อุ้มเหรอใครใครใช่ไหมใครซือ้อให้พ่อจา๋าไงเหรอขอบคุณค่ะ <c oughs> แกแ่เราส่งให้ดูหน่อยนะโอเคค่ะไปเรียบนอน ไม่บอกหรอกว่าไปไหนมามนเรียนเนรอให้ถ่ายว่าอะไรให้ถ่าย ให้ทายก่อนว่าอะไรไม่ให้ส่งตูกกตาเหรอใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอามาดูสิใช่ไหมลูกไปชื้อที่ไหนอะเอาออกมาดูดีๆก่อนใครซื้อใครซื้อให้ทายพ่อจ่าเหรอพี่อุ๊มเหรอใคร ให้ไหมใครชื่อให้พ่อจ๋าไงใช่หรอขอบคุณค่ะแกเราส่งให้ดูหน่อยนะโอเคค่ะไปเรียบนอน